อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวและเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปี 2025 นั่นคือ Samsung Galaxy A36 5G รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างดีไซน์พรีเมียม ประสิทธิภาพแรงและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง Samsung Galaxy A36 5G มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและบางเฉียบ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุโลหะผสมกระจกที่ให้ความรู้สึกหรูหรา หน้าจอขนาด 6.6 นิ้วแบบ Super AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ที่ให้สีสันคมชัดและลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอและดูคอนเทนต์ต่างๆ ราบรื่นสุดๆ เหมาะสำหรับทั้งการเล่นเกมและดูหนังในคุณภาพระดับสูง Samsung ยังได้ปรับปรุงระบบความสว่างของหน้าจอให้รองรับการใช้งานกลางแจ้งได้ดีขึ้นมากถึง 1,200 นิต ในส่วนของกล้อง Galaxy A36 5G จัดเต็มด้วยกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลที่มาพร้อมเทคโนโลยี OIS ช่วยลดการสั่นสะเทือนเมื่อถ่ายภาพหรือวิดีโอ กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร 5 ล้านพิกเซลทำให้ผู้ใช้สามารถเก็บภาพได้หลากหลายมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นภาพวิวกว้างภาพระยะใกล้หรือภาพบุคคลส่วนกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลให้ภาพเซลฟี่คมชัดสีสันธรรมชาติ และรองรับโหมด Beauty ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียด Galaxy A36 5G ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Gen 3 ที่ให้ประสิทธิภาพแรงและประหยัดพลังงาน รองรับการทำงานแบบ Multitask เล่นเกมกราฟิกสูงได้อย่างลื่นไหล พร้อมแรมขนาด 8 GB และรอมเริ่มต้นที่ 256 GB สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้สูงสุดถึง 1 TB ผ่าน microSD card ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่ชอบเก็บภาพ วิดีโอหรือไฟล์ขนาดใหญ่ เรื่องของแบตเตอรี่ซัมซุงให้มาเต็มที่กับขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับระบบชาร์จเร็ว 45W ทำให้ชาร์จเต็มในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง และยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้นานขึ้น ตัวเครื่องยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 ทำให้ไม่ต้องกังวลเมื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านระบบเสียง Galaxy A36 5G มาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos ที่ให้เสียงรอบทิศทางเหมาะกับการดูหนังแอร์และเล่นเกม ระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบด้วย One UI 7.0 ที่ปรับแต่งให้ใช้งานง่ายและลื่นไหลมากขึ้น Samsung ยังให้คำมั่นว่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนื่องอย่างน้อย 4 ปีและ patch ความปลอดภัยนานถึง 5 ปี อีกหนึ่งจุดเด่นคือรองรับเครือข่าย 5G เต็มรูปแบบพร้อม Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.3 ที่ให้การเชื่อมต่อรวดเร็วและเสถียร มีให้เลือกหลายสีเช่น Graphite Black Ice Blue และ Lime Green ซึ่งทั้งหมดดูสวยพรีเมียมและเหมาะกับทุกสไตล์ของผู้ใช้ สรุปแล้ว Samsung Galaxy A36 5G คือสมาร์ทโฟนระดับกลางที่ให้ประสบการณ์ใกล้เคียงรุ่นเรือธง ทั้งในด้านดีไซน์กล้องหน้าจอและประสิทธิภาพการทำงานเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนราคาไม่แรงแต่ครบทุกฟังก์ชัน อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆมือถือรุ่นล่าสุด และอัปเดตข่าวสารวงการไอทีทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ